สามสอง
สวัสดีค่ะ พบกับปอเช่อีกแล้วนะคะ ผู้ดำเนินรายการกับ บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สอง ค่ะ และครั้งนี้ยังอยู่ที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง นะคะ กับบริเวณชั้น สิบเอ็ด แต่พลาดไม่ได้ถ้าใครเข้ามาที่นี่ก็ต้องเดินเข้ามาที่ห้อง Discovery HiFi แล้วก็พบกับคุณกิติคุณนะคะ เขาได้นำลูมินแล้วก็ตัวที่น่าสนใจอีกหลายตัวอยู่ด้านหลังนี้
ครับ
ถามคุณกิติคุณก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องปอเช่
อยากสอบถามเพิ่มเติมค่ะว่าทำไมห้องนี้เนี่ยคนแน่นไม่ล้นประตูเลยคะ
ครับ อ๋อสงสัยมันอยู่ใกล้ลิฟต์มั้งฮะ
โอ้
<laughs> เสียงดีฮะ
ไอก็
ห้องนี้เข้ามาแล้วนั่ง
<laughs>
ส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะนั่งฟังเพลินๆ แล้วก็ฟังกันยาวๆ
ค่ะเมื่อกี้เห็นน้องขาวๆ
เพราะว่า ครับ
น้องขาวๆอยู่ด้านนี้
อ่าอ่าอ่าครับผม
อยากสอบถามค่ะว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า
ครับ
ว่ามีอะไรที่ทำให้คนล้นห้องบ้าง
ได้ครับ ได้ครับ เอ่อจริงๆการจัด system เนี่ยค่อนข้างง่ายๆ simple นะฮะ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นสตรีมเมอร์นะครับ สตรีมเมอร์ในงานเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
สอง ตัว
ค่ะ
ตัวแรกก็คือ Lumin ยู ทู
ค่ะ
นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Eversolo เอ แปด
อื
นะครับ
ม
ก็ Lumin เนี่ยก็จะเป็นตัว Product ที่บริษัทเก่าแก่แล้วฮะ นานแล้วฮะ เป็นยุคเริ่มต้นของสตรีมเมอร์เลยเขาทำมาตั้งแต่ยุคแรกตั้ง สิบ กว่าปีก่อน
โอ้โห
ส่วน Eversolo ตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่เพิ่งมาแต่
อืม
ฮอตมากๆนะฮะ
ฮอตสิคะนี่ยังรู้สึกร้อนๆเลย
ได้ได้ รับความนิยมฮะ ร้อนไปหมดเลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็เนี่ยลูกค้าจองในงานกันเยอะฮะนะครับ ตัวนี้เนี่ยสินค้าขายดีมากสำหรับตัว Eversolo
เรียกว่าคนคนให้ความสนใจกับ
ครับ
ตัวนี้บนชั้นนี้กันเยอะมากๆกับห้องนี้
ใช่ฮะใช่ แล้วก็จะมี DAC ของ Weiss ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปท็อปสุดนะฮะ
ค่ะ
ตัว Weiss Helios
ค่ะ
นะครับ เป็น ดี เอ Converter ข้างๆก็จะมีเป็น
อืม
Network Switch Switch ของ Sayin ก็เป็นตัวใหม่นะครับฮะ
Set up นานไหมคะ หรือว่าแบบ
โอ้แป๊บเดียวฮะ ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลย
นะฮะเซตกันประจำอยู่แล้วฮะ งาน บี เอ วี นี่เซตกันตลอดนะฮะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีแอม แอมเรามีอยู่ สอง ตัวในงานที่เราเอามาโชว์นะครับตัวแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแอมมาใหม่เลยนะฮะของ Eversolo จะเป็นรุ่น แอม เอฟ สอง เป็น Class D ตัวเล็กๆนะฮะ เป็น Class D แต่เสียงเนี่ยออกมาในแนวอนาล็อกมากๆฟังเพลินฟังสบายเสียงอิ่มนะฮะครับคือคือไม่มีความหยาบกระด้างเลยฮะ
ไม่เล็กนะ อ่า ค่ะ
เสียง smooth แล้วก็มีเนื้อน้ำมีน้ำมีนวลฟังสบายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแอมหลอดของอิตาลีนะฮะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นแบรนด์
แน่นอนอยู่แล้วรุ่นนี้
Synthesis
อืม
อันนี้เป็นแอมหลอด handmade เลยเขาทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นพ่อ
ค่ะ
นี่มารุ่นลูก
อืม
นะฮะ ในปัจจุบัน
คุณกิติคุณคืออยู่รุ่นไหนนะคะ
ครับ เอ่อประมาณรุ่นลูกก็พอฮะ อย่าอย่าไปรุ่นใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ก็เรียกว่าอันนี้นี่คือให้ความขับกับลำโพง
ครับผม ใช่ฮะ ลำโพงก็เราจะมีสอง สองคู่นะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น เค อาร์ เอช Model ห้า
เป็นตัวนี้ที่ขับแอมหลอดเมื่อกี้ที่ฟัง
ครับ ใช่ใช่ เค อาร์ เอช Model ห้า ก็เป็นลำโพงคลาสสิกตั้งแต่
ค่ะ
หกสิบ ปีก่อนนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เขาเอามาผลิตใหม่ตัวนี้โมเดลห้า ตัวนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นลำโพงตู้ปิดนะฮะกรวยกระดาษแบบสมัยยุคก่อนเลย
อืม
แล้วให้เสียงแบบ
อื ม
ธรรมชาติมากๆนะฮะฟังแล้ว relax สบายๆนะครับ
เป็นเทคนิคที่เขาต้องใช้กระดาษแล้วก็เอ่อเทคนิคพิเศษที่ทำให้เนื้อเสียงมันเก็บได้ดีขึ้น
ครับ ใช่ฮะ ใช่ ฮะคือคือคือตัววัสดุที่ใช้เนี่ยทำกรวยเนี่ยจะเป็นกระดาษนะฮะซึ่งซึ่งมันต่างจากวัสดุสังเคราะห์
ผ่านเสียงได้ดี ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เป็นพลาสติกเป็นเคฟลาหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ากระดาษเนี่ยเอ่อเวลาที่มันทำงานเนี่ย resonance เนี่ยความถี่มันจะธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อืม คือพูดง่ายๆเลยว่าใครที่ชอบความคลาสสิกแล้วก็ให้เสียงที่นุ่มสบายหู
ฮะ ครับ ใช่ใช่
อยู่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มาชมได้
ใช่ครับเสียงดีฮะแล้วก็เสียงมันจะผสมผสานระหว่างสไตล์สไตล์วินเทจแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
audiophile มีรายละเอียดนะฮะในตัวนะครับคือคือถ้าเป็นวินเทจเดิมๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยรายละเอียดเสียงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอมาเป็นตัวนี้รายละเอียดถือว่าดีมาก
ค่ะ เรามาพูดถึงตัวข้างๆกันดีกว่า
นะครับ ตัวข้างๆตัวนี้นะฮะจะเป็น Active Speaker ของ Key Audio ตัวนี้เป็นรุ่น Key ทรี จากเยอรมันตัวนี้ใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากๆนะฮะ
ค่ะ
ข้างในมีแอมอยู่ หก ตัวมี driver หก ดอกและแอมแต่ละตัวเนี่ยขับ driver โดยตรงเลยนะฮะตัวละดอกเลย
อืม โอ้โห
นะครับและแอมหกตัวเนี่ยตัวละ สองร้อยห้าสิบ วัตต์รวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อข้างคือตัวเล็กๆเนี่ยฮะแต่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์พลังเสียงนี่หายห่วงนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องของแอมอะไรเท่านั้นนะฮะตัวนี้มันยังมีระบบ
อืม ค่ะ
ดี เอ Converter แล้วก็มี
ค่ะ
ดี เอส พี
อืม
ในตัวเพื่อจะควบคุมเสียงระวางที่ไหนในห้องเนี่ยเสียงก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีเพราะว่ามันมีดี
ค่ะ
เอส พี ควบคุมนะฮะแล้วก็มันจะลดการสะท้อนของเสียงจากผนังจากพื้นจากเพดานนะฮะเสียงจะไม่ไม่มีการสะท้อนเพราะนั้นเสียงที่เราได้รับฟังเนี่ยมันจะเคลียร์มากๆรายละเอียดดีมากนะครับ
เรียกว่าใครที่ซื้อคอนโดมีคอนโดแต่ว่าไม่อยากบุห้องหรือว่าไม่อยากทำห้องหรือว่า
ครับ ฮะ
control เสียงยากคุณสามารถนำตัวนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังเลย
ครับ หาง่ายเลยฮะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าอย่างหลังอย่างว่าเราอยู่ในคอนโดเงี้ยเราใช้แค่สองชิ้นเองก็คือตัวซอสนะฮะสตรีมเมอร์สักตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีลำโพงนี้คู่หนึ่งจบ
ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของเสียงโดยที่ไม่ต้องบุห้องหรือว่าทำห้องเลยใช่ไหม
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยฮะห่วงเฉพาะข้างข้างห้องข้างห้องก็พอถ้าเราเปิดดังเกินไป
ง่ายมาก ห่วงกับห่วงห่วงห่วงสตางค์ในกระเป๋าด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับ <laughs> ไม่แพงฮะตัวนี้ไม่แพง
<laughs> เหรอคะ
นะครับครับผม
อันนี้ภายในงานนี่คือมาจองได้ไหมคะหรือ
ได้เลยฮะไม่ต้องจองครับมีของพร้อมส่งเลยฮะในงาน
โอ้โห พิเศษเลยนะ
นะครับแต่ Ever Solo ต้องจองฮะเพราะว่าสินค้าขาดสต็อก
คะ อ๋อ
นะฮะ ครับตัวอื่นนี่สามารถสนใจเข้ามาสอบถามได้นะครับ
คุณกิติคุณคะ แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรจะบอกว่าทำไมต้องเข้ามาในห้อง Discovery HiFi
โอ้ โหนี่พลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่าของเราเนี่ยในแง่ของสตรีมเมอร์เนี่ยมีทีเด็ดหลายๆอย่างเนี่ยฮะที่เข้ามาดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะฮะจริงๆแล้วการใช้งานในการเล่นสตรีมเมอร์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นเป็นเทรนด์ที่เป็นกระแสที่ทุกคนเนี่ยหันหันมาเล่นในแนวนี้นะครับแล้วก็การใช้งานสตรีมเมอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันง่าย
ค่ะ
ง่ายมากนะฮะแล้วมันมีความหลากหลายมากๆให้เราสามารถเล่นเพลงได้
เหมาะกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
มหาศาล ใช่ครับแต่จริงๆลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็ยุคยุคเดิมๆที่เคยเคยเล่น ไวนิลนะฮะหรือว่าแผ่นซีดีเนี่ยก็หันหันมาใช้สตรีมเมอร์กันมันสะดวกครับมันสะดวกหลายๆอย่าง
ได้ได้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณกิติคุณนะมีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ผู้ชมทางบ้านคะ
ฮะก็ถ้ามางาน บี วี นะฮะ มาชั้น สิบเอ็ด ก็ออกจากลิฟต์ก็ตรงเข้าห้องได้เลยครับ Discovery HiFi นะฮะยินดีต้อนรับครับพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆในงานนี้พลาดไม่ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณกิติคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ก็บอกเลยว่า Discovery HiFi เนี่ยเป็นที่น่าสนใจสำหรับในงานมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมาในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มเนี่ยวนมาแล้วห้องยังเต็มอยู่อยากคุยกับคุณกิติคุณเนี่ยก็สามารถคอยแวะเข้ามาได้เรื่อยๆ บริเวณที่ชั้น
ครับ
สิบเอ็ด คอยอยู่บริเวณนี้แล้วก็เดินเข้ามาได้เลย ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณกิติคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ บี เอ วี High End Show นะคะ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สอง นี้สิ้นปีแล้วนะคะ อยากจะฝากทุกคนว่าใครที่อยากจะมาชมคุณภาพของเสียงที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ มาได้ที่งานและอยู่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทที่ง่ายต่อการจอดรถด้วยหรือว่ามาโดย บี ที เอส ก็ได้ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม เจอกันค่ะ